สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องปัญหาทางปฏิบัติที่เรามักจะพบกันบ่อยในคดีอาญาก็คือการทำคำเบิกความในคดีอาญาทนายความหลายๆคนที่ทำงานในทางปฏิบัติเนี่ยก็คงจะมีปัญหาข้อสงสัยแล้วก็มีเรื่องทางปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากวันนี้ผมก็เลยจะมาคุยกันแบบสบายๆวิเคราะห์ถึงปัญหาแนวทางควรทำไม่ควรทำเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นยังไงไปติดตามรับชมได้เลยครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้คำเบิกความเนี่ยคืออะไรการทำคำเบิกความเนี่ยอธิบายง่ายๆก็คือธรรมดาแล้วเวลาเราไปขึ้นศาลเนี่ยเป็นทนายความฝั่งโจทก์หรือฝั่งจำเลยเวลาเราจะเอาพยานคนไหนขึ้นให้ข้อเท็จจริงกับศาลเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีการซักถามพยานปากนั้นให้เบิกความตอบไปอย่างที่เราต้องการทีนี้ไอ้การทำคำเบิกความเนี่ยอธิบายง่ายๆมันก็คือทางลัดในการที่จะไม่ต้องซักถามให้พยานตอบว่ายังไงเราเขียนไปเลยหมายความว่าอ่ะผมสมมุติว่าต้องการให้นายกเบิกความว่าวันที่เท่านี้ได้กู้ยืมเงินมาจากนายขอโดยเงินเท่านี้แทนที่เราจะถามทีละคำทีละคำให้เขาตอบเนี่ยเราก็เขียนไปเลยว่าเราต้องการให้เขาเบิกความหรือให้ตอบว่ายังไงมันมีวางหลักไว้อยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่ง ว่าหากคู่ความทั้งสองฝ่ายตกลงกันหรือศาลมีคำสั่งเนี่ยศาลจะสั่งให้คู่ความเนี่ยทำคำเบิกความล่วงหน้าแทนการตอบคำซักถามของพยานได้โดยจะต้องส่งกันล่วงหน้าไม่น้อยกว่าเจ็ดวันตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่ง ปัญหาที่ถามกันมาบ่อยน้องๆทนายความหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วในคดีอาญาเนี่ยมันทำคำเบิกความกันได้ด้วยหรอเพราะว่าทางปฏิบัติมันมีทำไงไงครับธรรมดาแล้วไอ้คำเบิกความในคดีอาญาเนี่ยโดยความเห็นของผมแล้วนะมันไม่สามารถทำคำเบิกความในคดีแพ่งมาตรา หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่ง เนี่ยไม่สามารถนำมาใช้กับคดีอาญาโดยผ่านประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบห้า ได้ทำไมผมถึงมองว่ามันทำไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะขัดกับหลักการพิจารณาคดีอาญาคดีแพ่งเนี่ยส่วนใหญ่มันตัดสินแพ้ชนะกันด้วยเอกสารเป็นสำคัญนะครับแต่คดีอาญาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของจำเลยนะครับแล้วมันแพ้ชนะกันด้วยพยานบุคคลเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นแล้วไอ้พยานบุคคลจะเบิกความยังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากในคดีอาญาส่วนใหญ่ก็ควรที่จะให้พยานมาเบิกความถ่ายทอดเรื่องราวจากปากเขาจริงๆเขาจะพูดยังไงก็เบิกความมาเลยมากกว่าการที่จะให้ทำเป็นคำเขียนมาซึ่งมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้ง่ายนะครับจากทฤษฎีทางกฎหมายจากหลักกฎหมายผมฟันธงได้เลยว่าคดีอาญาโดยหลักจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่สามารถทำคำเบิกความได้ต่อมามาดูเรื่องของทางปฏิบัติในการทำคำเบิกความในคดีอาญาถึงแม้ว่าตามข้อกฎหมายในคดีอาญาเนี่ยจะไม่สามารถทำคำเบิกความได้แต่ทางปฏิบัติเนี่ยก็ยังมีการทำคำเบิกความในคดีอาญาอยู่ศาลส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะอนุโลมหรือยอมให้ปรับใช้คำเบิกความในคดีอาญา โดยเฉพาะคดีที่ราษฎรฟ้องกันเองในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยแทบทุกคดีนะครับศาลมักจะถามว่าทำคำเบิกความมาหรือเปล่าฝ่ายโจทก์ถามว่าโดยหลักแล้วมันทำไม่ได้แต่ทางปฏิบัติแล้วเนี่ยศาลก็นิยมให้ทำเพราะว่ามันพูดตามตรงว่ามันเป็นการปัดประหยัดเวลาศาลคือศาลไม่ต้องมานั่งบันทึกคำถามคำตอบไม่ต้องมานั่งซักถามพยานกันบางทีหมดเวลาไปวันหนึ่งยังไม่ได้เริ่มถามค้านเลยแค่ซักถามพยานเนี่ยแต่ทำคำเบิกความมาเนี่ยเสร็จเลยนะครับมันทำให้กระบวนการพิจารณารวดเร็วไปมากเลยแต่มาดูถึงข้อดีข้อเสียของมันกันว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงข้อดีของการทำคำเบิกความแน่นอนแหละครับเวลาเราเป็นฝ่ายโจทก์เนี่ยเราสืบพยานไต่สวนได้อย่างรวดเร็วมากเลยคือไม่ต้องมานั่งถามตอบพยานทั้งหมดนะครับอยากจะให้พยานเบิกความยังไงก็ซักถามพยานมาจากที่สำนักงานเลยแล้วก็พิมพ์คำเบิกความมาให้พยานตรวจสอบถ้าฝ่ายโจทก์ทำคำเบิกความมาเนี่ยฝ่ายจำเลยค่อนข้างจะเสียเปรียบเพราะว่าแทนที่จะได้นั่งฟังคำเบิกความไปแล้วก็จดว่าพยานเบิกความว่ายังไงได้เห็นกิริยาอาการท่าทางของพยานตอนที่เบิกความในแต่ละช่วงแต่ละตอนว่ามีความมั่นใจมากแค่ไหนพอมาเป็นคำเบิกความเนี่ยโอกาสตรงนั้นก็หายไปและปรากฏว่าบางทีคำเบิกความเนี่ยมาส่งกันให้กันหน้างานเลยฝ่ายจำเลยก็มีเวลาอ่านอยู่ยี่สิบนาทีแล้วก็ขึ้นต้องขึ้นซักค้านเลยฝ่ายจำเลยเนี่ยจริงๆแล้วในชั้นไต่สวนมูลฟ้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่การทำคำเบิกความชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยถ้าไม่ส่งล่วงหน้าเนี่ยฝ่ายจำเลยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบมากแต่ว่านอกจากนี้การทำคำเบิกความเนี่ยมันยังก่อให้เกิดความคลาดเคลื่อนได้หลายอย่างนะครับเช่นบางทีทนายความก็ทำคำเบิกความตามความเข้าใจมาแล้วลูกความก็ไม่ตรวจสอบให้ละเอียดถึงเรื่องคำเบิกความก็ปรากฏว่าการเบิกความก็ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปซึ่งมันก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอการทำคำเบิกความเนี่ยข้อดีมันก็มีทำให้กระบวนพิจารณาเป็นไปโดยรวดเร็วแต่ข้อเสียเนี่ยมันก็ค่อนข้างทำให้จำเลยเสียเปรียบให้ฝ่ายตรงข้ามเสียเปรียบแล้วก็เกิดการผิดพลาดได้ค่อนข้างง่ายมากกว่าการที่เบิกความต่อศาลแล้วศาลเป็นคนจดบันทึกค่อยๆไล่ค่อยๆตรวจกันอันนี้คือข้อดีข้อเสียของการทำคำเบิกความสรุปแล้วคำเบิกความในคดีอาญาเนี่ยมันควรจะให้ทำกันหรือไม่ให้ทำกันสำหรับตัวผมเองเลยเนี่ยทางปฏิบัติเลยนะครับสมมุติว่ามันเป็นคดีแบบไม่ง่ายๆไม่ค่อยมีอะไรอย่างคดีความผิดตามพรบเช็คคดีโกงเจ้าหนี้ที่มันพฤติการมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเวลาผมเป็นฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการทำคำเบิกความหรอกครับเพราะว่าพฤติการข้อเท็จจริงมันก็ปรากฏตามเอกสารหลักฐานอยู่แล้วแต่ว่าเวลาผมเป็นฝ่ายจำเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าฝ่ายโจทก์เนี่ยเขาทำคำเบิกความเข้ามาในคดีค่อนข้างจะสำคัญคดีสลับซับซ้อนเนี่ยคดีฉ้อโกงทุนทรัพย์เป็นร้อยล้านคดีปลอมเอกสารคดีฆ่าคดีอะไรอย่างเงี้ยที่ข้อเท็จจริงมันสลับซับซ้อนมากเลยอ่ะอันนี้ผมส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมให้ทำคำเบิกความเพราะว่ามันจะทำให้ฝ่ายผมค่อนข้างเสียเปรียบแต่ว่าบางคดีที่มันแบบมีความซับซ้อนมีความรายละเอียดเชิงลึกอะไรต่างๆเนี่ยที่เราจะต้องมานั่งไล่ดูเอกสารกันเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าเราเป็นฝ่ายจำเลยก็ไม่ควรยอมให้ฝ่ายตรงข้ามทำคำเบิกความแต่หากเราเป็นฝ่ายโจทก์เนี่ยในทุกคดีจำไว้เลยนะครับในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเราต้องทำคำเบิกความมาเตรียมไว้เสมอเพราะส่วนใหญ่ศาลจะขอ และถ้าเกิดฝ่ายจำเลยเขาไม่ค้านเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เลยแต่ในการทำคำเบิกความเนี่ยเราจะต้องไล่กับลูกความให้ละเอียดให้ดีนะครับว่ามันตรงกับเรื่องราวข้อเท็จจริงที่เขาเอ่อรู้เห็นมาจริงๆไม่ไม่งั้นเนี่ยเราไปทำคำเบิกความโดยลูกความไม่ได้ตรวจสอบให้ดีพยานไม่ได้ตรวจสอบให้ดีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความผิดพลาดแล้วก็เกิดข้อเสียหายกับทุกฝ่ายได้และสุดท้ายผมขอฝากไว้อีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำคำเบิกความในคดีอาญาเนี่ยหากคุณเป็นฝ่ายจำเลยแล้วฝ่ายโจทก์วันนัดไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยทำคำเบิกความคดีอาญาเข้ามารายละเอียดจัดเต็มแล้วสมมุติว่าจะมาสั่งบอกให้คุณรับแล้วศาลก็มาบีบให้คุณรับอยากจะให้คดีพิจารณารีบไปจบๆเนี่ยคุณจำไว้เลยนะคุณเป็นฝ่ายจำเลยนะครับก็คือหากคุณไม่รับคำเบิกความเนี่ยใครก็สั่งให้คุณรับไม่ได้ในคดีอาญาคดีไม่ซับซ้อนอะไรก็รับไปผมไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่บางคดีเนี่ยเป็นคดีที่มีทุนทรัพย์เยอะคดีที่มีข้อเท็จจริงเยอะคุณรับคุณเสียเปรียบคุณก็ไม่ต้องรับหากใครจะบีบให้คุณรับเนี่ยเขาบีบไม่ได้ศาลคนไหนจะบีบขอคุยกับหัวหน้าศาลเลยนะครับว่าคุณไม่มีสิทธิ์มาบีบให้ผมรับคำเบิกความในคดีอาญาเราต้องยึดมั่นในหลักการของเราเราถึงจะเป็นทนายความที่ดีได้สำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆน้องๆที่รับชมคลิปนี้อยู่ก็คงได้รับประโยชน์ว่าเอ๊ะคำเบิกความในคดีอาญาคืออะไรใช้ได้ไหมมีเทคนิคทางปฏิบัติยังไงหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามช่อง srisunglaw เพื่อติดตามสาระน่ารู้ดีๆเช่นนี้ต่อไปนะครับสวัสดีครับ